สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุนขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาให้กับชาวราศีมิถุนในช่วงปีใหม่ไทยนะคะ ช่วงสงกรานต์เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในช่วงปีใหม่ไทยจะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะคะ หมอดาวก็ขอให้ชาวราศีมิถุนชาวลัคนามิถุนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้นะคะ สาธุนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังงานของไพ่ยิปซี ไพ่ยูนิเวิร์ส บารมีขององค์พ่อพิฆเนศ บารมีขององค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นภาวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตา ให้กับชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวมิถุนด้วยนะคะ สาธุ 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 เราจะมาเริ่มต้นกันที่ไพ่ Universe นะคะ จะวางในรูปแบบทักษะนะคะ ชาวราศีมิถุน การงานการเงินความรัก ผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ ในช่วง เดือนเมษายนนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรคะ ชาวราศีมิถุนไพ่ใบแรก ชาวราศีมิถุนนะคุณอาจจะกำลังกังวลในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกของคุณนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นความกังวลในเรื่องของความ เอ่อ ความเก่ง ความ เอ่อ ความเก่งในเรื่องของงานนะคะ หรือตัวตนคุณไม่มั่นใจในตัวเองก็ได้นะคะ ชาวราศีมิถุนนะ คุณอาจจะมองเห็นแต่ข้อด้อยของตัวเองนะในช่วงนี้ นะคะ มองเห็นแต่ข้อด้อย อาจจะมองว่าฉันยังไม่เติมเต็มมากพอในเรื่องของรูปร่างหน้าตา หรือแม้แต่กระทั่งเงินทองก็ได้นะคะ คุณอาจจะคิดว่าคุณยังไม่ดีพอ ยังไม่เพอร์เฟกต์พอในเรื่องใดๆ เรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ที่คุณคิด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาความรู้ เออ นะคะ ยังไม่เก่งพอ ยังไม่ดีพอ ยังสวยไม่พอ หุ่นยังดีไม่พอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หุ่นยัง firm ยังฟิตไม่พอเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้คุณมองแต่ คุณติเตียนตัวเองตลอด เออ นะคะ มองเห็นแต่ข้อด้อยของตัวเองตลอดเวลา นั่นเองนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ นะ ไม่มั่นใจ เออ ทั้งๆที่คุณก็เป็นคนเก่งมากๆนะคะ คุณมอง แต่ข้อด้อยของตัวคุณเองนะคะ ทุกคนมีดีมี มีดีมีเด่นในคนคนเดียว มีความเป็นยูนิคในตัวตนของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ จะมีความ เป็นเอกลักษณ์ มีความสวยความงามเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลอยู่แล้วนะคะ ชาวมิถุนนะ ช่วงนี้คุณอาจจะไม่มั่นใจอะไรบางอย่างก็ได้ ในตัวของตัวเอง ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งบริวาร นะคะ ลูกเต้าสามีภรรยานะคะ สังคมที่ล้อมรอบตัวตนของคุณ ลูกน้องลูกจ้าง พ่อแม่ วงศาคณาญาตินะคะ ตำแหน่งนี้คุณได้ไพ่อะไร ชาวราศีมิถุน นะคะ คุณอาจจะติดกับอะไรบางอย่างนะ กับบริวารนะคะ คุณอาจจะติดกับบางสิ่งบางอย่างกับบริวารนะคะ หรือ คุณอาจจะห่างเหินกับบริวารก็ได้ นะคะ ห่างเหินกับบริวารนะคะ ความไม่กล้าอาจจะเป็นความไม่กล้าของคุณนะคะ หรือความไม่กล้าของญาติของ เอ่อ ลูกน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความห่างเหิน ความไม่เข้าใจ หรือว่าความไม่กล้าที่จะพูดคุย ไม่กล้าที่จะเปิดอก นะคะ มันมีกับดักอะไรบางอย่างที่ติดอยู่ในใจก็ได้เช่นเดียวกัน ระหว่างความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับ คุณพ่อคุณแม่หรือสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ หรือว่าคุณห่างเหินจากครอบครัว นะ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะคะ ชาวราศีมิถุนที่คุณจะกลับบ้าน ไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงปีใหม่ไทย ไปขอพรท่าน ไปกราบขอพรท่านจะเป็น เอ่อ พลังแรงใจให้กับเราได้ดีที่สุดเลยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ นะ บริวารห่างเหินกัน หรือว่ามีความไม่เข้าใจ อะไรกันบางอย่างก็ได้เช่นเดียวกันนะ หรือว่าติดกับดักในใจ บางสิ่งบางอย่าง นะคะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่ง อายุความรู้สึกนึกคิดหรือสุขภาพร่างกายของคุณ สิ่งที่คุณคิดอยู่ ชาวราศีมิถุนนะคะ คุณเป็นคนขยันมาก นะ ไพ่ใบนี้คือคิดจะทำอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่เคยอยู่นิ่ง ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองหยุดอยู่นิ่งอยู่กับที่นะคะ ทำในสิ่งที่ซ้ำๆเดิมๆได้อย่างไม่รู้เหน็ดไม่รู้เหนื่อย นะคะ หรือว่าไม่รู้จักหยุดพักผ่อนก็ได้นะ ไพ่ใบนี้นะคะ ทำเดิมๆซ้ำๆอยู่นั่นแหละนะ ก็ทำให้คุณมี skill ความสามารถ นะคะ ในสิ่งที่คุณชอบ ในสิ่งที่คุณ เอ่อ มีความ เอ็กซ์เพิร์ท ทางด้านศาสตร์ใดหรือว่าทางด้านสาขาหรือว่าแขนงใดๆก็แล้วแต่คุณจะยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าคุณคิด นะคะ คิดที่จะทำ อย่างไม่ลดละไม่ลดลาวาศอกไม่วางมือเลยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคใดๆคุณยังคงทำสิ่งนั้นอยู่ นะคะ ยังคงเดินหน้ากระทำในสิ่งนั้นๆอยู่อย่างต่อเนื่องตลอดเวลานั่นเอง นะ ตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมีความเจริญก้าวหน้า นะคะ อวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณได้ไพ่โอ้โหชาวราศีมิถุน นะคะ กล่องของขวัญเนี้ยคุณจะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานนะ นะคะ อาจจะปิดดีลงานได้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่าได้โปรเจกต์ขนาดใหญ่ นะหรือว่าได้ตำแหน่งที่มัน สมควรหรือว่าควรค่า แก่ตัวตนของคุณหรือว่าเป็นสิ่งที่คู่ควรสำหรับคุณนั่นเองนะคะจะมีคนยื่นโอกาสดีๆอะไรมาให้มีโปรเจกต์ดีๆอะไรมาให้นะคะหรือว่าได้ตำแหน่งงานที่ใหญ่ขึ้น นะคะหรืออาจจะเป็นอะไรที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันในเรื่องของงานก็ได้ โปรเจกต์ตำแหน่งใหญ่ขึ้นความสำเร็จในเรื่องของการงานที่แบบเซอร์ไพรส์ก็ได้ นะคะชาวราศีมิถุนนะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ในเรื่องของการงานเกิดขึ้นกับคุณนะคะจริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่งนะแต่คุณเนี่ย อาจจะแบบไม่มั่นใจในตัวเองนั่นเองนะคะมองแต่ข้อด้อยของตัวเองแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะชาวมิถุน ตำแหน่งต่อมาค่ะในตำแหน่งสีเสน่ห์เมตตามหานิยม นะคะเสน่ห์ความมีชื่อเสียงโชคลาภเงินทอง ชาวราศีมิถุนนะคะคุณเนี่ย นะอาจจะต้องแบบเปลี่ยนมุมมองอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองอะไรใหม่ๆปรับเปลี่ยนมุมมองหรือ รับฟัง ความคิดเห็นนะคะหรือว่าเปลี่ยนโลกทัศน์อะไรใหม่ๆนะคะหรือว่า ยอมรับในสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น นะ ชาวราศีมิถุนนะคะคุณต้องไข ความเป็นตัวตนของคุณนะต้องปลดล็อกตัวตนของคุณให้ได้ นะคะมิถุนหลายๆคนอาจจะเป็นคนที่หัว conservative ก็ได้นะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ นะอาจจะแบบยังไม่ค่อยเปิดรับอะไรใหม่ๆความคิดแนวใหม่ นะคะแต่อันนี้มันก็เป็นเสน่ห์ของคุณเช่นเดียวกันนะที่คุณเป็นคนแบบนี้นะคะอาจจะแบบไป ถูกใจใครบางคนที่เขาชอบในสิ่งที่คุณเป็นก็ได้นะคะ แต่ไพ่ใบนี้มันจะต้องปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น สำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ มีโอกาสดีๆมากยิ่งขึ้นให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ ชาว ราศีมิถุนเลขโชคลาภของคุณคือห้าเจ็ดนะคะ ชาวมิถุนนะ ห้าเจ็ดนะ หมายเลขห้าสิบเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ดนะ โชคลาภนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่ง มูลละอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน คุณได้ไพ่อะไร ลัคกี้ อ้าว คุณก็เป็นคนคิดว่าคุณเป็นคนโชคดีตลอด อันนี้คือไพ่ใบนี้คือดึงดูดพลังงานที่ดี นะคะ คุณคิดว่าคุณเป็นคนโชคดี คุณก็จะโชคดีอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ชาวราศีมิถุนเป็นคนมองโลกในแง่ดีในแง่บวกนะคะ เอ่อ ดึงดูดพลังงานดี ดึงดูดพลังงานบวกให้กับตัวเองนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภนะ ชาวราศีมิถุนนะคะ เลขโชคลาภก็ สามเก้า ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ห้าเจ็ด นะ ชาวราศีมิถุนนะคะ แล้วก็ หกสี่ ด้วยนะคะ ชาวมิถุนนะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่ง อุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความมี passion ความมีวิริยะอุตสาหะ ชาวราศี มิถุน เออ คุณอาจจะเป็นคนที่เคยเจอเรื่องอะไรแบบว่าไม่คาดฝันบ่อยๆนะคะ เจอในสิ่งที่ไม่คาดฝัน ในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้น นะ คุณอาจจะเจออยู่เนืองๆ เจออยู่บ่อยๆก็ได้นะคะ ชาว ราศีมิถุนนะ หรือในอดีตที่ผ่านมา ตัวตนของชาวมิถุนหลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ชีวิตคุณไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ คุณไม่ได้มาจากครอบครัวที่มั่งคั่ง หรือว่าไม่ได้มีชีวิตที่เพียบพร้อมมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกมาตั้งแต่ เด็กเล็กนะคะ ตั้งแต่ตัวเด็กๆ เออ หรือว่าช่วงวัยรุ่นอะไร นะคะ ชีวิตอาจจะต้องแบบปากกัดตีนถีบ นะคะ ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ผ่านความล้มลุกคลุกคลานอะไรมาเยอะจนถึงจะมีวันนี้ได้ นะ ชาวราศีมิถุน ตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ ความ คือไพ่ใบนี้มันจะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าคุณมีอะไร มีคนคอยช่วยเหลือ support สนับสนุนคุณ คุณก็ไม่ต้องพูดเยอะ นะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้เขาไม่พูดเยอะแต่เขาช่วยคุณ นะคะ ให้คุณดูจากการกระทำมากกว่าคำพูดนะ หรือให้คุณทำมากกว่าพูดนั่นเอง ผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยคุณนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้นะ เขาชอบการลงมือทำมากกว่าการใช้คำพูดนู่นนี่นั่น คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าถ้าคุณทำผลงานได้ดีเนี่ยคุณได้อยู่แล้วนะคะ เขาไม่ชอบคนพูดเยอะ เขาชอบคนทำเยอะนะคะ หรือเวลาเขาอะไรคุณไป เขาช่วยคุณไป support คุณไป ช่วยเหลือคุณไป ก็ขอให้นิ่งๆเงียบๆนะคะ ไม่ต้องไปพูดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้เก็บความลับให้ดีๆ กุมความลับให้ดีๆ ไม่ต้องไปแพร่งพรายอะไรให้กับใคร เออ เวลาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะ เขาก็ไม่อยากจะช่วยคนที่มันมากหน้าหลายตามันเยอะแยะมากมาย ใช่ไหมคะ เขาก็อยากจะช่วยแต่ตัวตนของคุณนะ ชาวราศีมิถุน ตำแหน่งสุดท้ายในตำแหน่งกาลกินี คุณได้ไพ่อะไรความมั่นคง ชาวราศีมิถุนนะคะ ในเรื่องของคนขัดแข้งขัดขาอิจฉาริษยาตอนนี้เนี่ยไม่มีนะคะ มีแต่ความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนนะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ เออ ชาวมิถุนนะคะ ด้วยความเป็นคนที่คุณเป็นคนเก่ง มีความเป็นปึกแผ่น เป็นความเป็นคนที่มั่นคงมั่งคั่งนะ ศัตรูก็แพ้พ่ายแพ้ภัยตัวเองไปนะคะ หรือว่าศัตรูก็มาเป็นมิตรนะ มาพูดคุยกัน เออ หรือว่ามีการประสานการงานกันในเรื่องของการงานก็เป็นได้นะคะ ชาวราศีมิถุนนะ ตัวเลขก็คือ เจ็ดเก้า อืม ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีนะคะ ชาวราศีมิถุนมีโชคมีลาภได้นะ ได้โชคได้ลาภแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับชาวมิถุนได้ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ยิปซีกันค่ะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรคะชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนไพ่ยิปซีนะคะ ตัวตนของคุณได้ไพ่ Queen of Swords อ่ะ เป็นคนจริงจัง นะคะ ทำอะไรทำจริงจัง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆนะคะ ตัวตนของคุณจะมีลักษณะมีความเข้มแข็งนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายคุณก็จะมีลักษณะเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งนะ หรือถ้าเป็นคุณผู้หญิงคุณก็จะดูลักษณะเหมือนเป็นคุณผู้ชายที่เข้มแข็ง เออ นะคะ เป็นคนเก่งคนแกร่งนะคะ ในลักษณะที่ เอ่อ มีความเป็นหยินและหยางในตัวตนของคุณเองนะคะ แต่ผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกนะคะ ไพ่ราชินีดาบนี่คือผิดก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน เออ นะคะ หัวเด็ดตีนขาดนะ หรือที่สำคัญใดๆก็แล้วแต่ขอความจริงใจ ขอความจริงใจ ขอไม่โกหก ต่อกันและกันในเรื่องของความรัก เรื่องอะไรยอมได้หมดยกเว้นการทรยศหักหลังในเรื่องของความรักการถูกสวมเขาอะไรอย่างเงี้ย คุณจะยอมไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ Queen of Swords นะ ฆ่าได้อย่างไม่ได้นะ เออ ตำแหน่งต่อมาค่ะ Hangman หลายๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ มีความรักก็เลิกราหย่าร้างกันได้นะคะ หรืออยู่ในสถานะแยกกันอยู่ก็ได้นะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ The Empress มีความ มีความสวยงาม มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสมบูรณ์แบบในตัวเองนะ ชาวมิถุนนะคะ ไพ่ The Empress เนี่ย ความเจริญก้าวหน้าความสมบูรณ์แบบ Eight of Swords ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ กว่าจะมีวันนี้ได้ Knight of Cups เป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกภาพดีนะ คุณอาจจะไม่ได้ดูสวยดูหล่อมาก แต่โดยรวมแล้วคุณมีเสน่ห์นะ โอ้โห เก้าเหรียญชาวราศีมิถุน โชคลาภเงินทองนะคะ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย เก้าเหรียญนะ Seven of Cups เสน่ห์ก็มานะ ชาวมิถุนนะคะ Ace of Swords แล้วก็อะไรคะ Six of Cups มาสุดท้าย Queen of Wands นะคะ ชาวราศีมิถุน ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวมิถุนที่อยู่ในกิจการการงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนธนาคารนะคะ งานออนไลน์ ค้าขายออนไลน์นะคะ หรืออยู่ในแวดวงความสวยความงามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผม ร้านอาหารนะ หรือคนที่ขายของหรูของแพงของแบรนด์เนมของ luxury ต่างๆ ทั้งหลายของแบรนด์ทั้งหลายของแพงนะ หรืออยู่ใน สายธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Real Estate นะคะ คลินิกเสริมความงามนะคะ ศัลยกรรมตกแต่ง นะ ดี นะคะ ในช่วงนี้ดีนะคะ การทำธุรกิจการกิจกรรมการงานดี เพราะว่าอะไรในช่วงนี้คนก็อยากสวยอยากหล่อ นะคะ เพราะว่ามีสงกรานต์ มีกลับไปเยี่ยมบ้าน เยี่ยม ญาติพี่น้อง อ่า คุณพ่อคุณแม่นะคะ การซื้อของการอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยดีนะคะ ชาว ราศีมิถุนนะ รวมถึงการซื้อข้าวซื้อของอะไรอย่างนี้กลับไปบ้านอะไรนะคะ ค้าขายดีนะ ร้านอาหารร้านอาหารเนี่ยลูกค้าแน่นลูกค้าเต็มมา ชาวราศีมิถุนนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานใดในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ เอ่อ เป็น prime time สำหรับคุณเลยนะคะ ไม่ว่าจะ เอ่อ การเดินทางก็ดีนะ การซื้อของกลับบ้านนะคะ การไปทำความสวยความงาม อ่า เกิดขึ้นนะ เพื่อที่จะใช้หน้าใช้ตาในช่วงนี้ หรือคนที่อยู่ในแวดวงของสายดารานักร้องนักแสดงนะคะ อาจจะมีงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยชุกมากๆนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ งานเยอะงานชุก นะคะ ขายของแพงก็ขายได้ นะ ชาวราศีมิถุนมาดูในเรื่องของการเงิน นะคะ มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่อยู่แล้วนะคะ มีผู้หญิงให้โชค นะคะ ชาวราศีมิถุนนะ ผู้หญิงค่อนข้างที่จะ ดูดูอวบอิ่ม ดูผิวขาวสวยงาม มีออร่าเปล่งประกายเนี่ย นำโชคนำลาภมาให้คุณ นะคะ ชาวราศีมิถุน ถ้าคุณผู้ชายคุณก็จะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ นะ ได้โชคได้ลาภจากเพศตรงข้ามให้โชค นะคะ หยิบจับเงินก้อนใหญ่นะคะ บางคนก็อาจจะขายที่ขายทางได้นะคะ ขายที่ขายทางได้ หรือมีการติดต่อเจรจากันมานานแล้ว แล้วก็เป็นลูกค้าเก่านั่นเองที่กลับมาซื้อ นะ ชาวราศีมิถุนคนที่ ขายของแพง นะ หรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงของสายงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารประกัน นะคะ จะขายกับลูกค้าเก่าที่เคยมาพูดคุยกันแล้ว ดีลกันไปแล้วแต่ยังไม่จบ นะคะ หรือว่าที่ทางที่เคยพูดคุยกันไว้เคยมาดูที่ดูทางกันไปแล้ว แต่ยังไม่ตกลงตัดสินใจก็จะเป็นลูกค้ารายเก่าๆนั่นเองที่จะมาซื้อหรือว่าตัดสินใจเป็นลูกค้าคุณ นะคะ ชาว ราศีมิถุนการเงินดีมากๆ มีโชคมีลาภนะ โชคลาภเงินแสนเงินล้านได้ เงินก้อนใหญ่เกิดขึ้น เรามาดูในเรื่องของความรักชาวราศีมิถุนในช่วงเดือน มิถุนายนนี้นะคะ ส่วนใหญ่คนที่ชมคลิปนี้ดูคลิปนี้นะคะ ส่วนใหญ่เป็นคนอกหัก เป็นคนมีปัญหาในเรื่องของความรัก เพิ่งเลิกราเลิกร้าง พ่อม่ายแม่ม่าย พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ คุณจะเจอ คุณจะเจอคู่แท้ นะคะ หรือบางคนคนรักเก่ากลับมานะคะ บางคนพบเจอคู่รักต่างวัย เขาก็เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเหมือนกัน นะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ผ่านการมีครอบครัวมีแฟนมาแล้ว นะ ช่วงนี้ชาวราศีมิถุนมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แล้วก็มีเสน่ห์ต่อแบบอย่างเงี้ย คนที่มี ลูกมีเมียมีผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะ เออ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ แต่เขาเหล่านั้นอาจจะอยู่ในระหว่างการเจรจาว่า เอ่อ จะหย่ากันตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่แยกกันอยู่แล้ว คุณจะเจอพวกแบบนี้นะคะ ชาวราศีมิถุนเป็นรักต่างวัย นะ ส่วนคนมีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าห่างเหิน นะ ห่างเหินหมางเมิน นะคะ มีความไม่เข้าใจกัน แต่ในช่วงนี้แหละจะมีโอกาสที่จะได้กลับมา ไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมที่บ้านของฝ่ายหญิงหรือว่าฝ่ายชายนะ จะมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเดินทางไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ไปในสถานที่ที่คุณเคยอยู่ หรือว่ากลับบ้านเกิดอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ถือว่าเป็นช่วงนิมิตหมายที่ดีที่คุณจะไป กราบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รดน้ำขอพร รดน้ำดำหัวขอพรท่านคุณจะได้รับพรกลับมานะคะ จะทำให้เป็น เอ่อ เป็นสิ่งที่เป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ เป็น เป็นอะไรที่ทำให้คุณแบบได้รับพรดีๆกลับมานะคะ คุณซื้อของซื้อของอร่อยๆไปฝากคุณพ่อคุณแม่ หรือไปฝากเครือญาติ หรือไปฝากเด็กๆที่บ้าน นะคะ ก็จะได้ เอ่อ รับการชื่นชม เอ่อ จะได้รับคำขอบคุณ ได้รับคำอวยพรดีๆกลับมานะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนนั่นเอง จะทำให้คุณยิ่งแบบเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปนะคะ ทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลที่ดีที่ชาวราศีมิถุนจะได้สร้างนะคะ ก็ขอให้คุณพบเจอเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ